ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครเข้ามาหรือยัง สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาหรือยังคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มีใครเข้ามาหรือยังเอ่ย สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหม <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมเอ่ย เราเพิ่ง เอ่อ กลับมาจากที่ทำงานค่ะ วันนี้เรากลับไปทำงานมานะคะ เรากลับไปทำงานแล้ว ก็เลยอยากมาเม้าท์มอยเฉยๆค่ะ ว่ามีใคร อันนี้หรือยัง มีใคร ว่างคุยกันไหม หรือไม่ว่างนะคะ เนื่องจากเมื่อวานบอกว่าวันอยากคุย กับเพื่อนๆเรื่อง เอ่อ ถ้ามีใครจะเดินทางช่วงนี้ให้ระวังเรื่องอันนี้นะคะ เรื่อง เรื่อง เรื่องเอกสาร เพราะวันน่ะเคย เคยทำพาสปอร์ตหาย นะคะ วันก็เลยอยาก อยาก อยากแนะนำเพื่อนๆว่า เอ่อ พยายามอย่า อย่าเก็บพาสปอร์ตกับเอกสารสำคัญไว้ด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เพราะวันน่ะเคย เคยทำ ทำหายมาแล้ว วันเคยทำ เพราะว่า เอ่อ วันน่ะเก็บเอกสารสำคัญรวมกับพาสปอร์ตนะคะ และทีเนี้ยคือเวลาเราจะคุยกับรถแท็กซี่ เอ่อ เราก็ ไม่ได้ระวังค่ะ พอเราไม่ได้ระวังมันก็ ทำให้เกิดปัญหา คือเราอ่ะก็ทำร่วงอยู่ในรถแท็กซี่ จริงๆอย่าไปโทษรถแท็กซี่เลย จริงๆต้องโทษตัวเราเอง เพราะตัวเราเองอ่ะ เราไม่ ไม่ระวังค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าเราระวังอ่ะมันมันมันก็จะไม่เป็นปัญหา แต่เนี้ยเนื่องจากเราอ่ะไม่ระวัง มันก็เลย ทำให้ เอ่อ เกิดเรื่องคือพอเราเปิดเอ่อพอเราเปิดซองที่เราใส่เอกสารแล้วใช่ไหมคะ เราอ่ะไม่ได้ระวัง เราอ่ะก็มัวแต่ห่วงแต่คุยอยู่กับแท็กซี่ แล้วเราก็เลย เอ่อทำพาสปอร์ตร่วงจาก ในซองที่ที่ที่เราไอ้นี่ไปนะคะ ที่เรา ถือไปเนี่ยค่ะ นี่นี่คือหนึ่งเรื่องที่วันอยากจะบอกว่าให้ทุกคนระวังอย่า เอ่ออย่าทำอย่าอย่าเอาเอกสารสำคัญใส่รวมกันกับเอ่อ อย่าเอาพาสปอร์ตใส่รวมกันกับเอกสารสำคัญนะคะ เพราะเวลา มันหายและ มันจะเป็นปัญหามากของวัน นี่วันโชคดีมากที่วัน ที่เราทำหายอ่ะเราอยู่ตุรกี และเราอ่ะติดอยู่ตุรกีกันเกือบ เก้าวันนะคะ มันก็เลยทำให้วันน่ะได้บทเรียนอยู่อย่างหนึ่งว่า เราไม่ควรจะเอา พาสปอร์ต ใส่ลงไปใน ในซองเอกสารสำคัญด้วยกันนะคะ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ที่เราควรจะต้องระวังไว้ ไม่อย่าทำแบบนี้เหมือนวันนะคะ เพราะวันทำพลาด มาแล้วทำพลาดมาแบบว่าน่าเสียดายมากมาย แต่ว่ามันก็โชคดีค่ะ โชคดีที่ ทุกอย่างเราแก้ไขได้ เอ่อเรารอเรารอสถานทูต เอ่อติดต่อเรากลับมา อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เลยเหมือนประมาณว่าเราก็แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้ากันได้อะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็โชคดีไปค่ะ โชคดีไปที่ ที่ที่ที่เราไปไปไปติดอยู่ประเทศที่ค่าใช้จ่ายเขาไม่ไม่แพง ถ้าวันไปติดอยู่ที่ประเทศที่ค่าใช้จ่ายแพงๆอ่ะ เราอ่ะจะไอ้นี่มาก เราจะมันจะเป็นปัญหาโลกแตกมากกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็โชคดีค่ะ โชคดีโชคดีที่เราไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ เอ่อไปติดอยู่ที่ประเทศที่แพง ถ้าเราไปติดอยู่ประเทศที่แพงเราคงจะ เราคงจะเครียดกว่านี้ค่ะเราคงจะเครียดกว่านี้นี่โชคดีที่ที่เราไม่ได้ ไปติดอยู่ที่ประเทศที่แพงถ้าไม่งั้นมันคงจะเป็นไอ้นี่น่าดูนะคะมันคงจะเป็นปัญหา ให้เรา เอ่อให้เราต้องแก้ไขต้องตามไปแก้ไขแน่นอนค่ะ มันก็เลยโชคดีไปนะคะ ยังไม่มีคนเข้ามากันเหรอทุกคนยังไม่มีใครเข้ามาใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเราจะได้ไอ้นี่ มีคนเข้ามาไหมคะมีคนเข้ามาไหมถ้าไม่มีเราจะได้ ไอ้นี่เราจะได้ปิดไลฟ์เราจะได้ปิดไลฟ์เนาะ ถ้ายังไงก็วันขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากที่ ที่ที่ที่เอ่อจะมีคนมาฟังกันไหม ถ้าอย่างนั้นเราออกเลยถ้ายังไงแล้วเราไว้เราไปเจอกันใน คลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขอให้ทุกคนมีวันดีๆกันนะคะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะแล้วเราเจอกัน